ดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็มาต่อเกม Survival Game นะก็ เดี๋ยวตัดคลิปสักครู่ login นะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะ ก็ชื่อ M Philip นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่น Warrior กัน อันนี้เป็นสาย Warrior นะ มันเป็น วี พี ไม่ใช่สายตลกเหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ไม่จำเป็นเลยครับ อุ้ย ไม่ทันนะฮะ ไม่อยากเล่นสลับคน เอ๊ะแต่ก็ดีอะแมปมันเล็กดี คนไม่ค่อยน้อยอยู่ น้อยมาก สวยสีนี้ โอกาสชนะเกมอยู่ ดู skin ดีกว่า ก็แต่งนะข้างหลังมันรูปตัว X นะฮะ มันไม่ค่อยเหมือนหรอก เนี่ย ทำไม่เป็นนะ บ้า อะไรเนี่ย อืม ใช้ได้ ข้างมันไม่ติดข้างหนึ่ง นี่คุณปู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวข้าวก่อนในมืดจังวะ นี่วะ เดี๋ยวเราขอร้อง โอเค โอ้โห โอ้โห หนีก่อนเลย โอ้โหรีบทำมา นี่นะ เดี๋ยวเราช่วยส่งของ อืมไม่ทันว่ะ ตรงนี้มีลาวานะฮะ ก็ต้องทำอย่างนี้ ไม่งั้นเราไม่มีทางเลือก ใช้การบั๊กของเกมนี่ไง ไม่ใช่การบั๊กหรอก มันคือจะวิ่งชนเลย อันนี้มันจะพาขึ้นไปใช่ไหมข้างบน เยี่ยม ของละ โอเค ดีเริ่มต้นได้ดีนะ แต่ไม่ดีเท่าไหร่ตอนเริ่มเกม ของกินก็มีละเยี่ยม บั๊กบั๊กนะฮะ มันจะพาไปข้างบนใช่ไหม ใช่ปะ ใช่เหรอ ไปข้างบนมันไปตรงไหน ทำไมเราเปิดของไม่ได้ เสียเวลาจังเสียเวลา เสียงตกลาวาด้วย โอเคทำอะไรไม่ได้เลย มากัน ออกไปกันดีกว่า ดับเบิลยู พี เอส มาก วี พี ดี นี่นายมาเจอเรา นายคงโชคดีมาก อุ้ย สามสปีดด้วย จะไล่ฆ่ามันทันไหมเนี่ย มันเร็วมาก ไปนู่นแล้ว มันก็ปีนสบายเลย โอ้ ยมาไงเนี่ย
ว่าไงเนี่ย
ฮะงงเฮ้ยโปร แฮกหรือเปล่า แฮกเกอร์จริงๆด้วย วี พี แฮกเกอร์ฮะโอ้โหมันมีคนมาด้วย อ้าวผมคิวมันได้ไง เอ้าอ้าวอ้าว What the แมว ชนะนะฮะ จี จี แบบงงง จี จี ดับเบิลยู พี เอส ดี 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 ชนะมาได้ยังไง งงมากมากเลย เมื่อกี้เหมือนแฮกเกอร์เลยนะครับ เพราะมันวาร์ปไปวาร์ปมา ไม่รู้เพราะความกากของเน็ตหรือเปล่า ก็นะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จบกันไปนะฮะ งงงง